คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ จากช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ ยังข้องใจอยู่ครับ เจ้าถิ่นบอกมีดอนโลครับ อยากจะเจอสักตัวก็เลยมาตามหานะครับ เป็นครั้งที่สามไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันครับ ว่าจะเจอไหมครับ นี่ครับสภาพหมายนะครับ สวยงาม สวยงามนะครับ มีน้าๆก็มานั่งตกนะครับ ตัวพอมีอยู่ครับ แต่ไซส์กินยากเหลือเกิน วันนี้สมาชิกเยอะครับ
这次我真的睡着了。
นั่นนะฮะคันไม้ไผ่นะครับ เบ็ดฝรั่งก็มีนะครับที่นั่งอยู่ แต่ส่วนมากจะเป็นคันไม้ไผ่เจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นบอกมีตัวใหญ่ๆทำให้ผมข้องใจนะครับ เลยก็ต้องมานะครับ คลิปนี้ก็คลิปที่สามแล้ว วันนี้เน้นปลาใหญ่ฮะมาดูกันนะครับ จะตามหากันเจอไหมนะฮะโดนแล้วครับดูนะฮะนาๆนะครับ ป้านะครับโดนโอ้โหโชว์เลยครับไซส์สวยๆนะครับ กินเรื่อยๆนะครับ ตัวเล็กเยอะ โดนเลยครับ ไม้แรกก็โดนเลยครับ ไซส์สวย วันนี้มีสมาชิกเยอะครับ สมาชิกคันไม้ไผ่ <laughs> ตัวแรกตัวแรก อะไร นี่ครับ ไซส์สวยๆนะครับแต้มแรก ถอนครับถอนเป็นโดนครับ ถอนมาแล้ว
这次
นี่ครับ
我真的睡着了。
โอ้ย นี่ครับ เอาย้าย นี่นี่นี่ ถอนครับถอนถอนถอน กดโอ้ยไม่โดนครับรอบนี้หายเลย ว่าวครับว่าว วันนี้ตกระยะ สามจุดหก นะครับ ตกไกลนิดนึง ตามหานิลใหญ่ ชาติไหนจะเจอ <laughs> อ๋อวันไหนจะเจอใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ตอนไหนใช่ไหมอ๋อวันไหนจะเจอ ครั้งที่สามแล้วครับ ยังหาตัวไม่เจอเลย
这次
เจอแต่ไซส์นางๆ
我真的睡着了。
ถอนแล้วครับโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห ตัวเล็กครับโอ้โห นี่ฮะ โอ้โหไซส์เอาไม่ได้เลย เล็กมาก
ปล่อยมันไป
อ่า ได้
โอ้ถ่ายเกินแล้วเข้าหวย
อืมไซส์ใช้ได้อยู่ไซส์สวยอยู่ไซส์สวยอยู่
เฮ้ยตัวใหญ่จริงด้วย ตัวเท่าเนี่ย
อ๋อ ถอนโป๊ะขึ้นมาโดนเลยครับนี่ฮะ ไซส์สามนิ้วครับ มาแล้วครับไซส์สวยๆครับตอนนี้ได้ตักแล้วครับ สองสามขีดได้อยู่ นั่นน่ะนั่นน่ะไซส์สวยไซส์สวย โอ้ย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 ไม่ใหญ่มากครับ โอ้ยนี่ก็ใหญ่พอสวยอยู่ครับแต่ก็ไม่ใหญ่มาก มาแรงดีจริงๆนึกว่าใหญ่จัดนะครับ แต่ก็โอเคนะครับไซส์นี้
เออสวยสวย
นี่นะ
这次我真的睡着了。
โอเคอยู่ครับ คุณยายเชียร์ใหญ่เลยครับสวยสวยสวยนานๆเจอตัวนะครับ อืมโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
เรียบร้อย เอาเอกบอก
พาเดินครับพาเดินโอ้โหตัวเล็กจริงๆ <laughs> พาเดินครับตัวนี้
这次我真的睡着了。
ถอนครับถอนอีกแล้ว
เออใหญ่หน่อย
โอ้ยโอ้โหไม่โดนนี่ตัวสวยเนี่ย เสียดายเลยตรงนี้ สะดุดตัวสวยเลย อืมว้าวอีกแล้ว ไม่โดน โอ้แล้วครับไฟที่สวยหนึ่งตัวดีขึ้นมาหน่อย ไฟนี้ โอ้ไม่เป็นไรครับในแค่นี้ยาย ยายใจช่วยนะครับกลัวหลุดครับอือ ขอบคุณครับนี่นะครับนั่งอยู่ใกล้ๆนะครับกลัวหลุดครับ <laughs> นี่ครับ ไซส์สวยๆครับ หนึ่งตัว
这次我真的睡着了。
ตัวเล็กเข้าดีนะครับเข้าน้ำเดือดเลย ขึ้นทียิบ ไซส์เล็กๆครับ ยังสู้อยู่นะครับยังสู้อยู่ ยายยายลุงลุงนะครับยังสู้อยู่ โอ้โดนปลาบูครับ นั่นฮะปลาบูครับปลาบู ติดตะข่ายครับปลาบูครับ น้าเขาโดนปลาบูนะครับ ปลารวมนะครับปลารวม พอได้อยู่นะครับ ตัวสวยๆอยู่สองสามตัวครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ